มาดูซอฟต์แวร์ sample ที่เราออกแบบมาสำหรับดึงค่าพารามิเตอร์ต่างๆ จาก scope ขึ้นมาแสดงผล เป้าหมายของเราคือเราจะทำเครื่องมือตรวจสอบคุณภาพของวงจร อันดับแรกนะครับ เราจะเชื่อมต่อตัว scope เข้ากับตัวซอฟต์แวร์ของเรา ตอนนี้เราเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะปรับ time per div ของ scope ได้นะครับ สังเกตกราฟที่จอ scope จะมีจำนวนลูกคลื่นที่มากขึ้นนะครับ เราสามารถปรับ volt per div ได้นะครับ volt per div การปรับก็จะทำให้สัญญาณที่หน้าจอ scope นะครับ มีความสูงหรือว่าต่ำลงนะครับ เราสามารถที่จะอ่านค่า ดี ซี อาร์ เอ็ม เอส เอ ซี อาร์ เอ็ม เอส volt peak to peak ความถี่นะครับ ทุกพารามิเตอร์พารามิเตอร์เหล่านี้นะครับ ก็จะใช้เป็นตัวอ้างอิงสำหรับทดสอบวงจร ว่าวงจรที่ทำการประกอบมานั้นมีคุณสมบัติที่ตรงตามฝ่ายออกแบบได้ทำการออกแบบไว้หรือเปล่านะครับ ปัจจุบันเรามีซอฟต์แวร์ sample ของเครื่องมือวัดทุกประเภทภายในแล็บของเรา เราสามารถที่จะออกแบบเครื่องมือทดสอบวงจรให้ลูกค้าได้ ตามที่ลูกค้าต้องการ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย